สำหรับเคสนี้นะคะเป็นเคสงานเสริมจมูกงานเหลา สาม ดี Nose และที่สำคัญตะไบสันด้วยสำหรับเคสนี้สันต่ำหันด้านข้างแล้วหน้าไม่มีมิติและปลายจมูกนะคะไม่ตั้งมุมไม่มีองศาเลยทำให้ฐานปีกจมูกดูกว้างรูจมูกดูกว้างหลังทำทันทีนะคะของเคสนี้บริเวณสันที่โด่งขึ้นนะคะแล้วก็ปลายที่ตั้งมุมได้องศา slope ปลายพุ่งมากๆนะคะทำให้ปีกเราตั้งขึ้นด้วยนะคะคุณหมอได้เหลาซิลิโคนออกแบบตามพื้นฐานตามปัญหาของแต่ละบุคคล คนไข้ค่ะเมื่อกี้เห็นทรงจมูกแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะเนาะทำไมถึงไว้วางใจให้ไอดอลลี่ดูแลเรื่องความสวยคะ
หนูเอ่อเห็นรีวิวเยอะมากเลยอะค่ะแล้วทรงมันก็สวย
ทรงมันก็สวยมาตามรีวิวนั่นเองนะคะแล้วมีคนรอบข้างเพื่อนๆแบบมีเคยมาทำกันบ้างไหมคะ
นี่ค่ะเพื่อนค่ะมาทำที่นี่
ใครอยากสวยใครอยากเป๊ะปังแบบนี้นะคะแนะนำค่ะเข้ามาได้เลยที่ Idoli Clinic